สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน น้องแพรกำลังทำเมนูอะไรครับ
เมนูเหลาค่ะเหลารวมไม่เอาปู
เราร่วมเลยลูกค้าไม่เอาปูเราก็เลยเป็นเพิ่มเป็นกุ้งกับหอยแครงเพิ่มไปเนาะ นี่ ลูกค้าชอบแบบไหนก็สั่งได้ครับ อันนี้ยำ
ยำหอยนางรมค่ะใส่ปลาร้า
แต่ว่าพริกไอ้เครื่องปั่นพังครับก็เลยจะใช้ตำก่อนเนาะ แต่ว่าคำว่าเมนูหอยนางรมต้องมีน้ำพริกเผาใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ ใส่ปลาร้ามันจะนัวๆทุกคน ใครไม่ชอบทานปลาร้าก็สั่งไม่ใส่ปลาร้าก็ได้ครับ เมนูเหลาไม่ใส่ปลาร้าก็มี แต่ลูกค้าสั่ง เหมือนถ้าบางท่านก็ไม่ทานปลาร้า ตอนนี้พี่ก็จะทอดหมูสามชั้นครับทุกคน สามชั้นทอดของเรา นี่ยังไม่เหลืองนะครับ ถึงเครื่องถึงพริกครับทุกคน มะนาวสดๆร้านเราใช้มะนาวสดทุกลูก มะนาวแพงมะนาวแพงแค่ไหนก็ต้องซื้อมะนาวสดเท่านั้นครับ ปกติใช้ปั่นไงมันจะดูสวยกว่านี้อันนี้แบบเครื่องปั่นพัง แล้วก็ตำครับ อยากจะบอกว่าขาตั้งครกเราหายไปหนึ่งอัน <laughs> ขาตั้งครกหายไปหนึ่งอันเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่ใครช่างกล้ามาเอาขาตั้งครกเราไป เอาไปเปิดร้านส้มตำ <laughs> ไปต่อทุน <laughs> ทุนไม่พอซื้อขาตั้งครกพอดีเลยมาขโมยของคนอื่นไปโอ้ยตายตายชีวิต <laughs> ตอนนี้เราต้องไปหาซื้อขาตั้งครกใหม่ครับ นี่สามชั้นทอดของเรายังไม่เหลืองนะทุกคน น้ำมันอยากจะบอกว่าน้ำมันรถก็แพงน้ำมันพืชก็แพงครับ ล่าสุดขวดละ70กว่าบาทแล้วเนาะ โอ้ย อะไรก็แพง ก่อนเนี่ยน้องแพรวทำสองอย่างตรงนี้ไม่รู้ว่า ขายอะไรก่อนเลยทีเนี้ย ถ้าเกิดยำจะเป็นพริกสดครับพริกขี้หนูกับพริกแดงครับทุกคนแล้วก็ใส่หัวหอมถ้าเกิดเป็นเหลาก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเครื่องส้มตำอะทุกคน เห็นไหม นี่ฮะ หอยสดๆเลย เพิ่งแกะมาใหม่ๆเลยทุกคนตูนจะใช้แบบหอยที่แกะสดใหม่ๆเท่านั้นโดยมีเจ้าประจำของตูนที่ให้เขาแกะ นี่ ดูความสดของหอยซะก่อน แกะออกมาจากฝาใหม่ๆเลยครับ นี่เราต้องหาร้านประจำของเรา สดๆเลยมะนาว ขาดไม่ได้เลยหอยนางรมต้องมีกระถินนะทุกคน ยอดกระถิน กระถินแล้วก็ ปึ๊บโรยหอมเจียวจ้า จุก นี่ก็คือนี่ฮะ เหลาใส่ไปเหลือเหลากุ้งหอยแครงครับ
ค่ะ
ปึ๊บ ใส่ไป โอเคน่ากินมากครับมาฮะ
สวัสดีค่ะมาค่ะ
เหลาหมูยอกับ
เหลาหมูยอกับเอ็นไก่ทอด
เอ็นไก่ทอดปากกินข้าวกัน ทำกินกันเองครับวันนี้จะจ่อแม่ค้าแล้วครับบรรยากาศเหมือนฝนจะตกฮะเอามาลงแล้วลงอีก ค้าสั่งตำข้าวปุ้นตีนไก่ครับ กระพุ้นเราก็เส้นเล็กเหมือนเดิม คน อ๋อยัง ปึ๊บนี่
ค่ะ
เสร็จแล้วตำข้าวปุ้นตีนไก่ของเรานะครับ โอเคตำเหลาน้องแพรวนะจ๊ะ นี่
ได้เลยค่ะ
0949862626เบอร์โทร
ให้ ให้เบอร์โทรเลยใช่ไหม
ใช่ มาเดี๋ยวเขาไปเอง เฮ้ย เสร็จแล้วจ้าทุกคน สีสันจีจ้าวิวีก็สองไม้สองมือครับอันนี้จะทอดไหนจะย่าง <laughs> อันนี้มือทอดกับมือย่างของเราครับทุกคน อ๋อ เฮ้ยฝนลงไม่แล้วที่รักอันนี้ก็คือยำใส่ปลาร้านะฮะ นี่ลูกค้าสั่งใส่ปลาร้าพริกของเราก็จะเป็นพริกสดกับพริก
เอียงนะ
แดง ตอนนี้โอ้ มะนาวร่วงน้อง โอ้ยมะนาวกระเด็นกระดอนทุกคน มะนาวเราใช้ตั้งแต่กระสอบละ 3,000 นะที่มันแพงๆอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้เริ่มลดลงมาเขายังชั่วหน่อย สดทุกจานมะนาวสด
ไม่มีเวลาแบบคั่นไปเลยค่ะ บีบมือเอา
<laughs> เอานี้ออกด้วยนะน้องแพรวชอบอะไรค่ะ โอ้โห มะนาวของเราแบบ ไม่ห่วงเลยครับมะนาวเรา คลุกเข้าไปสิครับ อ๋อ แต่จะกระเด็นเข้าตาแท้ใช่ไหมตอนที่เขาไปถ่ายอัปเตอร์ยำเขาโดนน้ำยำกระเด็นเข้าตาเยอะมาก แสบ น้ำตาลมันก็จะละลายตามหลังไปนะ น้ำลายแตกวะบางคนได้กลิ่นมะนาวแบบตีขึ้นจมูก ลูกค้าก็จะเริ่มหัวใจไม่ไหวเขาเริ่มจะชิมนะฮะแล้วลูกค้านะ <coughs> จะรอถ่ายรูป ในสองยำก็ครบแล้วครับ
อันนี้ยำสองจาน
นี่ยำสองจานฝนตกแล้วลงไปแล้ว เรียบร้อยน้ำยำของเรา น้ำมาจ่ายยัง
ใช่แล้ว
หมูสเต๊กของเราน้ำจิ้มก็บางวันก็ นัวบางวันก็
มันแล้วแต่มัสมั่นนะ
<laughs> สูตรซ้ำจำไม่ได้นะจ๊ะ อันนี้เสร็จยังเนี่ย
เห็นแล้ว
ไปหมูสเต๊กไปก่อนเลยเสร็จแล้วก็เสิร์ฟพี่จ้า นี่ สามชั้นของเรากรอบๆบี้ๆทอดแบบกรอบๆกรุบๆไปของทอด น้ำยำของเราใส่จานเลยจ้ะ เสร็จแล้ว
ไม่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ เรารวมทะเลแซลมอนฝนก็จะตก จุกๆเลยวันนี้กุ้งแบบเลอะ แซลมอนอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกครับตูนหั่นเอง <laughs> มีดก็ไม่คม <laughs> สุดๆ รวมทะเลแซลมอนของเรา อันนี้ยำหอยนางรมใส่ปลาร้านะจ๊ะลูกค้าบอกใส่ปลาร้าทุกอย่างเพื่อความนัวๆนะอันนี้เราก็คือใส่ปลาร้าอยู่แล้ว
รู้สึกแบบ
ลูกค้าสั่งปากเป็ดทอด2ครับ ปากเป็ดร้านเรา เพิ่งจะหมักอาจจะยังไม่เข้าเนื้อมากนะ อ๋อบรรยากาศแบบฝนตกแล้วทุกคนฝนตกโปรยปลายเหมือนอยากจะออกไปนอนอยู่บนห้องคนเดียวแอบน้องแพรไปนอนบนห้องดีกว่า
ไปเลย
เฮ้ยที่รักทำไมสวยจังอะ
โอ้ย
ชมมันอยู่แค่นี้แหละไม่มีใครให้ชมที่รักไง โอ้ ลูกค้ามาจัดหนักเต็ม บินโอ้เมื่อกี้ครับบินเมื่อกี้ ทุกสั่งใส่ปลาร้าหมดนะ นี่ ลูกค้ารอถ่ายรูปครับรอปักเป็ดตอนนี้สั่งเพิ่มมาเมื่อกี้ทุกคน แล้วก็สุกแล้ว
ต้องสั่งสองใช่ไหมก็เพิ่มปรับไปสอง
2 คลิปนี้ก็ เราก็ไม่มีเวลาถ่ายต่อเนื่องนะทุกคนเนาะก็ยกไปเย็บไปเย็บไปเย็บมาให้ทุกคนดูสีสันเมนูที่ร้านของเราเนาะ ก็อยากรู้ว่ารสชาติเป็นไงก็ลองมาชิมนะครับที่ตำเหลาน้องแพรวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ